สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ แอนก็ได้รับ ทามิน มาฉีดวัคซีนเนาะจ้ะพี่น้อง วัคซีนโควิดเข็มแรกมาเบิ่งกันจ้ะว่า แอนจะมี ปฏิกิริยาอย่างไรเนาะจ้ะ ผลข้างเคียงมีไหมมันแดดออกดีเด้อพี่น้อง มาคนเดียวอีกแล้วจ้าเพราะว่าหมอไม่ให้มาหลายคนเนาะจ้ะ เข็มแรกของแอน ครั้งแรกของแอนไม่รู้ว่าจะได้ตัวยาตัวใดเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้า Biotech, oder?
Ja, geschafft.
Danke. Ich glaube,
Und war schlimm.
ฉีดเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ในสมุดเล่มเหลืองท่านแอนฉีดสองเข็มแอนกับกลับไทย โดยมีวีซ่า โควิดเนาะจ้ะ ที่ฉีดวัคซีนแล้วสามารถเดินทางได้เนาะจ้ะ กลับมาเบิ่งผล ว่าหลังฉีดแล้วสิมีอาการหยังเนาะจ้ะ ตอนนี้แอนฉีด ห้าโมง สามสิบเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันว่า ว่าแอนสิมีปฏิกิริยายังไง กับ กับวัคซีนที่ฉีดเนาะจ้ะแอนได้ฉีดของไฟเซอร์เนาะจ้ะไฟเซอร์ BioNTech เนาะจ้ะภาษาเยอรมัน บี โอ บี โอ เอ็น Tech เนาะจ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะว่า ว่าแอนสิมีอาการจังไดก็รู้สึกปวดแขนนิดๆนะจ้ะ กำลังเดินทางกลับแล้วมาเบิ่งกันอีกว่า สามชั่วโมงหกชั่วโมงจะมีอาการอย่างแน่นะจ๊ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกด ไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยเด้อจ้ะ แอนกำลังย่างกลับบ้านนะจ๊ะพี่น้อง รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แวะมาซื้อ เซรั่มกับ ครีมถนอมผิวนะจ๊ะพี่น้อง แอนเซรั่มแอนเบิร์ดนะจ๊ะ เซรั่มของคาแดง ครึ่งสิบ มิลลิลิตร นะจ๊ะ ลดราคาเยอะอยู่ แอนจ่ายบัตรนะจ๊ะพี่น้อง ร้อยยูโรสี่เซนสี่สิบเซนนะจ๊ะ ก็ได้ รู้สึกว่าปวดตามตามกล้ามเนื้อเราเด้อพี่น้อง เจ็บจี๊ดๆตรง ตรงที่เฮาฉีด ฉีดวัคซีนนะจ๊ะพี่น้อง ยังก็สิไปซื้อ ขนม เขาก็แถมน้ำหอมมาให้พร้อมพี่น้อง ซื้อประจำเนาะจ้ะร้านเพื่อนสาวฝรั่ง ตรงนี้ค่าแรงก็ลด อันก็สิถ่ายบรรยากาศในเมือง ให้น้อง ต้นไม้ใบไม้กำลังเขียวแล้ว ยังเดินในเมืองนะจ๊ะหลังจากฉีดวัคซีนเรียบร้อย แอนก็จะไปซื้อขนมเค้ก คู่เข็นนะจ๊ะ ให้หมูอ้วน มาเบิ่งรอผลว่า สามชั่วโมงหกชั่วโมงสิมีอาการหยังบ่นะจ๊ะ การฉีดวัคซีนนี่นี่ก็ ต้องนัดทามีนกับ แอนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะจ๊ะแอน แอนพัดมาหลายหลายครั้งเลยนะจ๊ะ กับนัดเวลากับ บางยังบ่ได้ฉีดนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้เขาบังคับเพราะว่าแอนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่แอนต้องไปดูแลคนแก่นะจ๊ะ เสียงระฆัง เงียบจ้ะผู้คนยังเงียบอยู่เลยพี่น้อง วันนี้ วันที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะเมษา เดี๋ยว มาดูอาการหลังฉีดวัคซีน ไฟเซอร์ B B O N Tech เนาะจ้ะชื่อภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษ เราสามารถเลือกเลือกได้เด้อจ้ะพี่น้อง เลือกที่จะฉีดวัคซีนแต่ว่าหมอเขาก็สิเลือกอันที่ วัคซีนที่ปลอดภัยสำหรับเฮานะจ๊ะพี่น้อง ก่อนแอนที่ฉีดแอนจะถามว่า ของบริษัทใดยี่ห้อใดเนาะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากฉีดได้ สามชั่วโมงผ่านไปเนาะจ๊ะพี่น้อง วัคซีน โควิดเนาะจ๊ะ แอนจะสิมาแชร์ประสบการณ์ว่าหลังฉีดวัคซีน โควิด สิบเก้า เนาะจ๊ะ ไฟเซอร์ ภาษาเยอรมันไฟเซอร์ บี โอ บี โอ บี โอ เทค เนาะจ๊ะ บี โอ เอ็น Tech ก็ได้เนาะจ๊ะ แอนจะสิมามาเล่าประสบการณ์ตอนที่ไปฉีดวัคซีนนะรู้สึกว่าตื่นเต้น นอนไม่หลับกินข้าวก็ไม่ได้เด้อเมื่อวานวันก่อนนะจ๊ะเพราะว่าหมอโทรมาบอกต้องบอกล่วงหน้าเนาะจ๊ะ แสงแสงหน่อยนะคะพี่น้อง มีแดดออกเมื่อนี้แหละค่ะ แอนก็ได้สมุดเรื่องเรื่องนี้มาเนาะจ๊ะ แล้วก็ฉีดครั้งต่อไปก็ ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสามเนาะจ๊ะพี่น้อง ยี่สิบสามเดือนหกเขาก็เว้นไว้เนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งปฏิกิริยาสามชั่วโมงผ่านไปก็รู้สึกว่าปวดลุ่มๆเนาะจ้ะพี่น้องแอนก็กินยายาแก้ไขเนาะจ้ะ กินไปแล้วหนึ่ง สามชั่วโมงกินไปแล้วหนึ่งเม็ดเนาะจ้ะไม่มีไข้เนาะจ้ะพี่น้อง แอนก็จะมาเล่าประสบการณ์ตอนที่ก้อนที่เขาไปฉีดเนาะจ้ะ หมอก็จะเช็คประวัติแล้วก็ ป่วยบอมีโรคประจำตัวไหมเนาะจ้ะเพราะว่าหมอบ้านที่นี่ทำการ นัดหมอหรือว่า หมอนัดเท่านี่ต้องล่วงเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีการขมคอแต่ว่าตรวจลุ่มๆเป็นคล้ายๆฉีดวัคซีนนะเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็แอนก็เข้าไปในห้องฉีดแอนก็จะทำต้นคลิปมาให้ดูเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ หลังฉีดแล้วหมอก็จะให้เรานั่งพักเนาะจ้ะ ยี่สิบนาที ดูอาการเนาะจ้ะถ้าคนแพ้ก็จะมีผลรวดเร็วหรือช้ากว่านี้เนาะจ้ะแต่หมอบอกว่าถ้าอยู่ที่บ้านถ้ามีอาการที่ผิดปกติ อ่าอย่างเช่น ปวดหัวมีไข้สูง อาเจียนมีผื่นเนาะจ้ะให้รีบโทรหาหมอเนาะจ้ะพี่น้อง แอนก็ยังบ่มีถึงขั้นนั้นเนาะจ้ะแอนจะ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะจ้ะหลังฉีดแล้วก็มานั่งพักยี่สิบนาทีเนาะจ้ะพี่น้อง ยี่สิบนาทีหมอก็เขาจะเรียกว่ากลับบ้านได้แล้วเนาะจ้ะแอนก็กลับแอนก็ มา ค่อยเบิ่งผลนะจ๊ะ ทุกคนก็ต้องกลัวกังวลเบิดทุกคนนะจ๊ะพี่น้องแอนก็แอนก็กลัวคือกันแต่ว่า แอนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะจ๊ะแอนต้องเฮ็ดงานกับผู้เฒ่าเนาะหลายบ้านเนาะจ๊ะพี่น้อง ทีนี้ก็ มาดูผลแล้วสามชั่วโมงผ่านไปก็ ก็บ่มีอาการ ที่เฮาวิตกกังวลว่าเฮาติรับวัคซีนแล้วมันสิเป็นอาการแบบไหนเนาะจ๊ะ ก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพี่น้องได้ก็ดีกว่าบ่ได้เนาะจ๊ะแต่ทางเยอรมันนี่คือ อืมรู้สึกว่าหมูอ้วนหรือว่าทางครอบครัวของแฟนของเพื่อนๆ จะได้รับของไฟเซอร์นี่เนาะจ๊ะ Pfizer Biontech นี่ แนะนำเนาะจ้ะว่ามันสิบ่มีผลข้างเคียงหลาย อาจสิบ่แพ้บ่หยังเนาะจ้ะพี่น้องแต่ก็ เฮาก็ประมาทบ่ได้เนาะจ้ะแล้วแต่ บุคคลเนาะจ้ะพี่น้อง แอนก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะจ้ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพใส่แมสล้างมือบ่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง อย่างหน่อยเฮาก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันเนาะจ้ะพี่น้อง มีไข่บ่มีไข่ก็สิมาเบิ่งกันมื้อนี้นะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แอนไปฉีด วันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้ะ เดือนสี่สองหนึ่งเนาะจ้ะสองศูนย์สองหนึ่ง สองพันหกสี่เนาะจ้ะ แอนก็ ยังสบายดีอยู่เนาะจ้ะ ก็ รอเบิ่งผลมื้ออื่นนะจ๊ะพี่น้อง ว่าจะมีปฏิกิริยายังไงผลข้างเคียงหรือไม่เนาะจ้ะข้อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องแอนสิมาบอกว่าก่อนไปฉีดวัคซีนเนาะจ้ะ ไม่ต้องดื่มกาแฟ หรือชาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือพยาบาลบอกแอนมาเนาะจ้ะ แล้วก็ดื่มน้ำได้เยอะๆยิ่งดีเนาะจ้ะดื่มน้ำแอนดื่มก่อนไปนี่เกือบลิตรเนาะจ้ะ แล้วก็ นอนพักผ่อนให้เพียงพออันนี้คือหมอบอกนะจ๊ะแต่ว่าตัวเองวิตกกังวลกับนอนไม่ค่อยหลับหรอกเนาะจ้ะพี่น้อง แอนก็ บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เคล็ดลับเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้บ้างถ้ารู้ว่าจะได้ในรับวัคซีนมือใด ก็ คำมาก่อนจะวันจะไปฉีดก็ พักผ่อนให้เพียงพองดดื่มชากาแฟแอลกอฮอล์เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ อืมดื่มน้ำให้เยอะๆนะจ๊ะก่อนไปฉีดวัคซีน เข้าร่างกายเนาะจ๊ะพี่น้อง ยังไงก็รอดูผลตอนต่อไปเนาะจ๊ะพี่น้องว่าจะเป็นยังไง แอนก็ยังยังไปเลาะเมืองอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเลาะซื้อครีมเซรั่มของแอนเบิร์ดเนาะจ๊ะ พี่น้อง ก็มาแชร์ประสบการณ์ หลังจากฉีดสามชั่วโมงแล้วมีผลอย่างบ่ไข้ก็บ่มีจ้ะพี่น้องแต่แอนกินยาไว้แอนปวด ปวดตรงแผลก็ปวดตรง ข้อกระดูกนี่เนาะจ้ะ ตอนแอนย่างมากมั้ง กับแอนเป็นประจำเดือนแอนก็เลยรู้สึกว่าแอนปวดเนาะจ้ะ อืม ก็ฝากทุกคน รักษาสุขภาพแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีๆ ใส่แมสล้างมือเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทั่วโลกเนาะจ้ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ